อุ้ยใช่นะใช่นะ แถวนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ใช่อีกนะทุกคนตัวดำปี๋ๆเลยนะ ล้างก่อนจ้า นี่สวัสดีค่ะสวัสดี FC ลุงบ่าวสาวปูทุกคนนะคะ วันนี้สาวปูกับหลานนะสองคนนะวันนี้มาหาหอยแครงกันอีกนะคะ หลานบอกว่าอยากจะหาอีกนะเดี๋ยวตามสาวปูกับหลานไปหากันนะคะ ทุกคน เจอแล้วจ้าเจอแล้วจ้า อุ้ยหอยแครงลิงนะ ไม่ใช่หอยแครง ไม่ใช่หอยแครงมันหอยแครงลิงไม่เอานะคะแถวนี้หอยแครงลิงเยอะมากเลยนะ แต่ว่าสาวปูไม่เอานะ เหมือนจะเจอหอยแล้วจ้ะทุกคน อุ้ย ใช่นะ ตัวใหญ่ไปเริ่มจ้ะอู้นี่ ตัวหนาวเร็ว นี่ ตัวใหญ่เริ่มเลยจ้า วันนี้ได้แต่ตัวใหญ่ๆนะ นี่ เหมือนจะเจออีกตัวอยู่ใกล้ๆกัน อุ้ยใช่จ้ะทุกคนใช่ตัวหนาวอีกตัว นี่ เจออีกตัวอยู่ใกล้ๆกัน นี่เลยจ้า ใหญ่ๆเลยนะ เหมือนจะเจอหอยอีกจ้า อุ้ย อุ้ย ไหนเอ่ย อุ้ยตัวหนาวอีกแล้ว นี่ ตัวนี้ใหญ่บิ๊กเลยจ้าวันนี้ วันนี้หาแต่ตรงมุมที่มันมีตัวใหญ่ๆนะทุกคน นี่ นี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นจ้าวันนี้ นี่หมานจ้า อุ้ย สะดุดหอยอีกแล้วจ้าทุกคน นี่ตัวใหญ่อีกนะ นี่ ตัวใหญ่อีกจ้า นี่สะดุดหอยตัวเล็กขึ้นมาหนึ่งตัวนะคะทุกคน มันอยู่ตื้นมากๆ นี่เดินเขี่ยมก็กระเด็นขึ้นมาเลยนะ เหมือนจะเป็นเสียงหอยอีกจ้ะ อุ้ยใช่นะใช่นะ แถวนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ใช่อีกนะทุกคนตัวดำปี๋ๆเลยนะ ล้างก่อนจ้า นี่ ผลงานการหาหอยแครงในวันนี้นะคะ มีแต่ตัวใหญ่ๆล้วนๆเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยจ้า คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ